สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชม มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดก็ให้เด่นอยู่ที่ 6 นะคะ วิ่ง 4 แล้วก็รูด 3 นะคะ ก็จะเข้านะคะ 40 นะคะ 40 นะคะ 48 ก็เจาะไม่ถึงนะคะ ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ 40 นะคะสปป.ลาวนะคะ จะเล่นเป็นเกณฑ์ล่างนะคะ ก็น่าจะโอเคนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 0 นะคะ วิ่ง 4 ก็รูด 2 นะคะ 0 นะคะแอดก็จะให้ 0110 0330 0770 แล้วก็ 0880 นะคะ 4 นะคะแอดก็จะให้ 4004 4114 4334 แล้วก็ 4774 นะคะ 2 นะคะแอดก็จะให้ 2002 2112 2552 แล้วก็ 2772 นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ 0 นะคะแอดก็จะชอบ 01 01 กับ 08 นะคะ 4 นะคะแอดก็จะชอบ 41 41 กับ 43 นะคะ 2 นะคะแอดก็จะชอบ 21 21 กับ 25 นะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้ 00 44 22 แล้วก็ 11 นะคะ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ 301 543 125 ก็ 042 นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่ 23 นะคะเดือนธันวาคม 2565 นะคะ ใครที่ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอ FC ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขนะคะเพื่อความลุ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ